สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกรอบแบ่งกลุ่มในเกมที่ 5 ดีกว่า ประจำเช้าวันอาทิตย์ที่ 15 พฤศจิกายน 2020 เริ่มกันที่โปรตุเกสครับเปิดบ้านแพ้ให้กับฝรั่งเศสไป 0-1 วันนี้ทีมเยือนได้ประตูชัยจากเอ็นโกโลกองเต สวีเดนก็เฉือนเอาชนะโครเอเชียไป 2-1 เกมนี้เจ้าบ้านนำไปก่อน 2-0 จากเดยันคูลาเซฟสกี้แล้วก็มาคัสเดเนลสันครับ แต่ว่าทีมเยือนก็มาตีไข่แตกได้จากมาคัสเดเนลสันของสวีเดนนี่แหละทำเข้าประตูตัวเองแต่สุดท้ายแล้วก็เป็นเจ้าบ้านที่คว้า 3 แต้มไปได้ เยอรมนีเปิดบ้านเอาชนะยูเครนไป 3-1 เกมนี้ทีมเยือนนำไปก่อน 1-0 จากโรมันยาเลมชุก แต่ว่าเจ้าบ้านก็มายิงแซง 3 ลูกรวดครับจากลีลอยซาเน่แล้วก็ติโมแวนเนอร์ครับยิง 2 ลูก แล้วก็อีกคู่หนึ่งสวิตเซอร์แลนด์เสมอกับสเปนไป 1-1 วันนี้เจ้าบ้านนำไปก่อน 1-0 จากเลโมฟูลเลอร์ครับ แต่ว่าทีมเยือนก็มาตีเสมอได้จากเกลาดโมเรโนส่วนใน5คู่ที่เหลือก็จะมีอาเซอร์ไบจานเสมอมอนเตเนโก 0-0 ไซปรัสเฉือนเอาชนะลักเซมเบิร์ก 2-1 ลัตเวียเสมอหมู่เกาะแฟโร 1-1 มอลตาก็เอาชนะทางอันดอร่า 3-1 แล้วก็ทางซานมาริโนเสมอยิบรอลตาร์ 0-0 ไปดูกันที่ตารางคะแนนเริ่มกันที่ลีก A กลุ่ม 3 อันดับ 1 ตอนนี้เป็นฝรั่งเศสเก็บไป 13 คะแนน อันดับ 2 โปรตุเกส 10 คะแนน อันดับ 3 แล้วก็ 4 เป็นโครเอเชียกับสวีเดนมีทีมละ 3 คะแนน ลีก A กลุ่ม 4 อันดับ 1 เป็นเยอรมนีเก็บไป 9 คะแนน อันดับ 2 สเปน 8 คะแนน อันดับ 3 ยูเครน 6 คะแนน แล้วก็อันดับ 4 เป็นสวิตเซอร์แลนด์ที่เก็บไป 3 คะแนน ลีก C กลุ่ม 1 อันดับ 1 ตอนนี้ก็เป็นมอนเตเนโกรเก็บไป 10 คะแนน อันดับ 2 ลักเซมเบิร์ก 9 คะแนน อันดับ 3 อาเซอร์ไบจาน 5 คะแนน แล้วก็อันดับ 4 เป็นไซปรัสเก็บไปทั้งหมด 4 คะแนน ลีก D กลุ่ม 1 อันดับ 1 ตอนนี้ก็เป็นหมู่เกาะแฟโรเก็บไป 11 คะแนน อันดับ 2 มอลตา 8 คะแนน อันดับ 3 เป็นลัตเวีย 4 คะแนน อันดับ 4 ก็อันดอร่าเก็บไป 2 คะแนน แล้วก็มาที่ลีก D กลุ่ม 2 อันดับ 1 ตอนนี้เป็นยิบรอลตาเก็บไป 7 คะแนน อันดับ 2 ลิกเตนสไตน์ 4 คะแนน แล้วก็อันดับ 3 เป็นซานมาริโนมีอยู่ 2 คะแนนเดี๋ยวเรามาปิดท้ายกันที่โปรแกรมเนชั่นลีกในค่ำคืนวันอาทิตย์นี้กันดีกว่านะฮะ ก็จะมีเนเธอร์แลนด์ครับ เปิดบ้านเจอบอสเนีย อิตาลีพบโปแลนด์ เบลเยียมจะเปิดบ้านเจอกับอังกฤษ เดนมาร์กพบไอซ์แลนด์ ออสเตรียเจอไอร์แลนด์เหนือครับ ส่วนคู่โรมาเนียกับนอร์เวย์เนี่ยยกเลิกไปก่อน สโลวาเกียก็จะพบสกอตแลนด์ เช็กเจออิสราเอล ตุรกีพบกับทางรัสเซีย ฮังการีเปิดบ้านเจอเซอร์เบีย บัลแกเรียพบฟินแลนด์ เวลส์ก็จะเปิดบ้านเจอกับไอร์แลนด์ และก็มาซิโดเนียเปิดบ้านเจอเอสโตเนีย จอร์เจียเจออาร์เมเนีย มอลโดวาจะพบกับทางกรีซ สโลเวเนียเปิดบ้านเจอโคโซโว อาร์เมเนียพบคาซัคสถาน และก็เบลารุสเปิดบ้านเจอกับลิทัวเนีย